ห้าวเก้งวันนี้นะครับเราอยู่กับน้องตูนเอลี
เย้
่
เย้
เอ
อ้าวเอาจริงๆปะพิธีกรดูง่วงกว่าหนูมากตอนนี้คือไปทำอะไรกันมาคะคุณเมื่อคุณเมื่อคุณคุณไม่ได้นอนหรือเปล่า
ไม่กู กูกูถ่ายตั้งตั้งแต่เช้าแล้วแต่อีโยเนี่ยเป็นที่อะไรก่อนอย่างแรก
ยังไงยังไงกู
ทำไมทำไม
มึงเพิ่งถ่ายไปเทปเดียวเอง
กูเพิ่งกินข้าวมาแล้วก็แบบแดดร่มลมตกไงกูก็ง่วงของกูไง
ไปเรื่อยมึงอ่ะ
แล้วแล้วคือยังไงแล้วคือใบคิวที่ให้แม่ไปบอกว่าให้มาตอนอะไรนะ
ห้าโมงห้าสิบกูเห็นแล้วแบบใครเขียนไอ้ที่กูถ่ายเสร็จตั้งนานแล้ว
ห้าโมงห้าสิบ หนูก็กล่าวว่าเออเดี๋ยวมาถึงห้าโมงแล้วค่อยแบบนั่งๆอะไรเติมหน้าเติมผมไปอีก๊อฟบอกว่าแม่จริงๆคือห้าโมงนะกูบอกเอามึงรีบสิรออะไรล่ะอีดอกแต่ก็ต้องรีบเพราะว่ามีชื่อพิธีกรที่ชื่อว่าพิชญ์
ยัง
กาไชยอยู่ดิฉัน
เฮ้ยหรือว่าชื่อกูมาพร้อมกับเพื่อนที่มึงเคยบอกว่า I love กระดอกเก้งเวอร์อยากได้เวอร์อย่างเงี้ย
ยังไงเดี๋ยวก่อนพวกมึง
<laughs> กูจำได้
อีพี อีพีพี่กับตูนรู้จักกันนานแล้วเหรอ
สามปีประมาณนี้ค่ะเออใช่หนูเป็นลูกสาวพี่เมธ
ลูกลูกลูกอีเมส
อ๋อ
ลูกอีเมสเออ
พี่เมธหนูก็บอกพี่พิษว่า
ว่า อยากเอาพี่ออกมากเลยพี่ออกมากเลย
คือหนูเห็นพี่โยอ่ะแล้วหนูรู้สึกว่าเฮ้ยเขาแบบมีความสาวมีความแบบ
เออ อ่า
masculine
อย่าเลยอย่าอมพี่เลย
ทำไมล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกามล็อก
ไม่เป็นไรพี่อมหนูก็ได้
เออไอโยก็ได้เหมือนกันนะ
ไม่รู้ว่า รายการนี้พูดพูดอะไรแบบนี้ได้ปะวะ
ได้ได้
โอเคโอเคเออ
อ่ะเท้าก่อน
อืมอืม
เรารู้อยู่แล้วแหละว่าเออพี่
ไม่เธอรู้ฉันเออ
เออรู้รู้กันอยู่แล้วแต่โยอาจจะยังยังยังไม่รู้ว่ามายังไง
อืม อืม เป็นมายังไงกว่าจะมาจุดนี้
เออ เออ
ให้เล่าตั้งแต่เอ่อออก
เติมโตเดือนเป็นคนที่ไหน
เป็นเด็กกำแพงเพชรเด็กต่างจังหวัด
อ่า
หนูจะพา to present บ้านหนูมากชื่อตำบลว่าสลกบาทหนูคือสลกบาทแบบสลกบาท city
สลกบาทวอตแปลว่าอะไรอ่ะเป็นชื่อ
ชื่อ
อำเภออำเภอ
เฉย
ตำบล
อำเภอ
อ่ะเล่าคร่าวๆคือมีพระลืมสลกบาทไว้เขาเลยเอาไปตั้งชื่อตำบลสลกบาทคือที่ใส่บาตรพระ
สลกคืออะไร อ๋อ
ๆที่เป็น
เป้
ฐานฐาน
ผ้าเหรอ
เป้เป้เออ
ฐานพับ
อ๋อ
เออมี
อาเป้
อ๋อตำบล
มีพระมาธุดงค์ลืม
อ่
นั้น
ไว้เขาก็ตั้งกันง่ายๆเนาะ
า เออแล้วก็เรียนโรงเรียนที่นั่น
ก็
เรียนโรงเรียนที่นั่นค่ะไม่ไม่ชายหญิงผสมผสมเออ
ชายล้วน สหะสหะ
ภาพรวม
โอเคตั้งแต่เด็กเลย
อ่ะเด็กจนโต
จนจบม หกเลย
จนจบม หก แล้วก็เข้ามาเรียนกรุงเทพที่สวนสุนันทาเสือพูนหมอนใบ
ที่จริงเหรอ
อ่าฮะ
ไม่มีเงินพัดลมหนึ่งตัวจำได้เลยมีพัดลมแล้วก็ที่นอนปิกนิกง่ายๆ
อ่า
คือจนอะ
จนฮะ
อ่าฮะ
จนมากแบบแล้วก็
พ่อแม่ก็คือ
เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ไม่ได้มีเงิน
ฐานะปานกลาง
มีหนี้
ที่นอนปิกนิกคือ
มีนี่ พับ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 อ่ะ
การ์ตูนอะลายการ์ตูนอะ
เออลายลายลายการ์ตูนตามห้องพักอ่ะ
เออเออลายการ์ตูน
เฮ้ยเฮ้ยทำหน้าเหยียดไอ้เหี้ยโยน
ไม่ไม่
ขึ้นแม่งเลยเหยียดมึงเหยียดคนจนเหรอไอ้สัส
ไม่ได้เคยโอ้โห
โอ้โห
มึงอะตัวดีเลยมึง
มึงอยู่ประเทศที่คนจนเยอะด้วยไอ้เหี้ย
โอ้ยอย่าอย่าหยุดเราเราพูดเรื่องนี้เดี๋ยวมันเข้าตัวหนูเรื่องอะไร คือที่บ้านมีหนี้สิน
อืมอืม
ก็เลยแบบว่าต้องกู้เรียน
อืม
หนูก็ได้ได้เอ่อกู้เรียนที่สวนสุนันทาก็เนี่ยเสือผืนหมอนใบ
อ่า
และเราเอาอย่างนี้พูดถึงความที่เราเป็น แอล จี บี ที เนี่ยเราเราเป็นอย่างนี้ตั้งตั้งแต่เด็กเลยไหม
อืม เป็นตั้งแต่เด็กเลยพี่พิชเอ้ยไม่เป็นยังวะเป็นตอนไหนวะ
เป็นดิ
คือตอนเด็กก็ชอบผู้หญิงนะ
เฮ้ย
จริง
ใช่
ไอ้
ป่ะ
ใช่ตอนเด็กชอบผู้หญิงเดินตามจีบผู้หญิง
เหี้ย ประมาณช่วงอายุ
อ่า
กี่ขวบที่รู้สึกว่าชอบผู้หญิง
ป ห้าแล้วปหกเนี่ยเปลี่ยนละเป็นเด็กผู้ชายที่เล่นกับกลุ่มผู้หญิงใช่แต่ว่าเราจะได้รับรับบทเป็นพ่อหรือก็ตัวพระเอกเวลาเล่นบทบทบาทสมมติเอิญ
โอเค โอเค เกิดเรื่องอะไรดีกว่าที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราชอบผู้ชาย
เอาจริงๆไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรแต่เรารู้สึกว่าอ๋อที่เราอะมาอยู่ในกลุ่มผู้หญิงอะคือเราอยากเป็นผู้หญิงแบบเขาเราไม่ได้อยากจะมาเล่นบทพ่อบางทีก็อยากเล่นบทแม่บ้าง
อ่า โอเค
เออเล่นแบบบทตัวเอกบ้างอะไรเงี้ยซึ่งมันก็มีความตุ้งติ้งออกมาแล้วหนูก็รู้สึกว่าเวลามองเด็กผู้ชายแล้วมันเฮ้ยซาบซ่าน
โอเค
มันเสียววะ
โอเค
เราอยากได้เขามาเป็นของเราเราไม่ได้อยากได้ชะนีละ
อ่า ระหว่างระหว่างป หกเนี่ยโอเคที่เราเราเรารู้ละที่บ้านอ่ะที่บ้านรู้ยัง
อืมอืมอ่ะมามา ที่บ้านไม่รู้แต่รู้ว่าแค่หนูมีความตุ้งติ้ง
ตั้งแต่เด็กหรือเปล่ารู้ตั้งแต่
ตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็ก
โอเคเขาก็
อ่า
คือถ้าจะเล่นกันดั้มกับเซเลอร์มูนเนี่ยหนูจะซื้อเซเลอร์มูน
โอเค โอเคพ่อแม่ให้เลือกให้เป็นเรื่องของเล่นมาชิ้นหนึ่ง
ได้แต่เขาก็คงไม่คิดหรอกเพราะว่ามีน้องผู้หญิงด้วยไง
อ๋อโอเค อ่าโอ
เออ
อ่า
เค
ก็คงแบบแบ่งๆกันเล่นกับน้อง
ฮะ ได้เหรอวะแบ่งเซเลอร์มูนกันเล่นกับน้อง
เอามึงเล่นที่อะไรตอนโยมมึงเอาเลย
กูเล่นล็อกแมน
เออเฮียก็ใช่ไงก็แล้วมึงยังเป็นเลยจัดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
โง่
<laughs> หนูจูบกับผู้ชายตั้งแต่ป สี่
เป็นญาติกันด้วย
เป็นญาติกันอุ้ยชีวิตหนูมันซับซ้อนมากทุกคนเอากระดาษมาจดเร็ว
เรื่องเรื่องในโอกาสอะไรที่ไปจูบกัน
นั่งดูหนังโป๊ด้วยกันแล้วมาเห็นมันทำอ่ะเฮ้ยมึงลองกันไหม
อ่า ชายชายเหรอ
ชายหญิงสิ
จริงเหรอ
อ๋อชาย
อืม
เดี๋ยวก่อนนะปอ
แล้วนั่นแหละมันก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย
ชอบว่ะชอบอันนี้ว่ะ
เออเออเออชอบผู้ชายหรือยังไงหรืออะไรหรือก็ก็เราเราก็เลยแบบลองจีบผู้หญิงก่อนดีกว่าดีกว่าแล้วก็รู้สึกว่า
ชอบอันนี้ว่ะ ลองฝืนอยู่ลองฝืน
เออมันจะมีจังหวะฝืนจังหวะอะไรเสร็จปุ๊บก็ข้ามมาตอนอีปหกนั่นแหละอีเพื่อนผู้ชายอ่ะ
เข้าค่าย
เข้าค่าย
อืม
ค่ายมันจะเป็นอย่างนี้โต๊ะนักเรียนแล้วก็เอามุ้งอ่ะขึงขึงขึงเอาโต๊ะนักเรียนขึ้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 นเอามุ้งขึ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 ง
เออโรงเรียนอ่าอ่าอ่า อ่า
มันเป็น feel ไม่ได้จะกันจริงๆแต่มันแกล้งมันก็ถอดเสื้อแต่มันก็ใส่บ็อกเซอร์แล้วมันก็เอาอะมาถูตัวหน
ตัวู ตัวโอเค
รุ่นเออแล้วหนูก็ไม่ได้สอดใส่กันจริงๆก็ดิ้นกันไปดิ้นกันมาความตลกก็คือดิ้นดิ้นดิ้นเก้าอี้ที่โต๊ะที่เป็นขึงอะล่วงมาใส่หัวคนเดียว
เราก็ โครมเหรอ เฮีย
เจ็บมาก
เฮีย
ก็เลย
โคตรเจ็บคุณครูก็มา
โห โอเค
ว่าเกิดอะไรขึ้นแกล้งกันหลอนนู่นนี่ก็ทำโทษไปเราก็เลยรู้สึกว่าอะ
นี่แหละ
มหนึ่งเราจะเป็นตัวของตัวเองแบบสุดๆละ
โอเค
ก็คือเป็นตุ๊ดไปเลย
เราเริ่มจากที่อะไร
เป็นตุ๊ดไปเลย
ก็แค่ทาแป้งตามเพื่อนผู้หญิงอะไรเงี้ยแป้งเบบี้จอนสันอะไรเงี้ยแล้วพอมสามเนี่ยมันก็เป็นตุ๊ดมาตลอดนะแต่มสามอ่ะมีงานโรงเรียน
โอเค โอเค โอเค
เราก็เลยได้แต่งหญิง
อืม
คุณครูเลือกมา
เออเราชอบมากตอนนั้นพี่โอปอดังมากใส่ผมแบบพี่โอปอ
อ่าฮะ
อ่า
เฟียนเฟียน fierce โอ้โหกรีดตาดำยุคพี่อ้ำกรีดตาหนา
อ่า
แต่งเองป่ะหรือว่าใครหรอ
แต่งเอง เออแล้วก็มีความคือหนูว่าเป็นคนชอบร็อกร็อกพังๆหน่อยเออ
อ่า
emo มีล่า
รู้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 
มี
อามีล่า
รู้
ล่า
มีล่าปากดีขี้เหงาไปเลย
อะไรแบบนี้ เอออะไรแบบนี้ใช่หนูก็จะไป feel fierce fierce กระเทย fierce fierce แต่คนก็จะหาว่าหลาด
อืม
แต่หนูก็พูดหนูก็ดีใจที่หนูว่าได้แต่งหญิงหนูก็รู้สึกเท่มากตาดำ นั้นแต่เต้นเพลงลูกทุ่ง
เออล็อกอีโมมาเต้นลูกทุ่ง
ขันขันขัดขัดขัดกันไป
อันนั้นคือตอนมสาม
ใช่ก็เป็นการแต่งหญิงครั้งแรกมสี่มห้าขึ้นมาอ่ะเราก็แต่งหญิงเริ่มเป็นตัวแม่แล้วจะขึ้นขึ้นมปลายแล้ว
โอเคแต่ระหว่างนั้นพอเราเริ่มแต่งหญิงเยอะขึ้น
อืมเรามีความสุข
ที่ เราบอกที่บ้านยังแต่แต่งแล้ว
อย่าง แอบแต่งแค่งานโรงเรียน
โอเค
กับไฮไฟคือแต่งหญิงถ่ายรูปลงไฮไฟ
โอเค
เออ
พ่อแม่ไม่รู้
ไม่รู้เพราะว่าคือที่บ้านเนี่ยจะต้องเขาจะออกไปขายของกันตลอดแล้วช่วงเวลาที่ประมาณสิบโมงจนถึงหกโมงเย็นอ่ะจะไม่มีใครอยู่บ้าน
อืม
ช่วงนั้นแหละเสาร์อาทิตย์อ่ะหนูจะชวนเพื่อนหลายๆคนมา
อ่าฮะ มา
จะมีกล้องอันหนึ่งแต่งหญิงกันเพื่อนกระเทยแล้วก็หนู
อืม
แล้วก็พวกชะนีก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเป็นคนชอบแต่งตัวนะอะไรเงี้ยเออเพื่อนก็จะแบบเข้าใจว่าเราชอบแต่งตัวชอบถ่ายรูป
อ่า แต่ก็แอบพ่อแม่อยู่ตลอดเวลา
แอบตลอดเวลานั่นแหละก็สนุกสนุกมากตอนนั้นสนุกมากแบบแอบทำคุณแม่ก็ก็ไม่ได้อยากให้เป็นซึ่ง
เขาเคยมาพูดไหม
เขาพูดเขาพูดตลอดเช่นเช่นเวลาขายของอยู่เนี่ยหนุนอยู่ที่ร้านกระเทยจะขับมอไซค์มาละ
ว่าอ่า
กระเทยโตโต
อ่า อ่า
เนี่ยเป็นนะเนี่ยดูที่น่ะ
แล้วเราตอบแม่ว่าอะไร อ๋อ
เป็นคนกลัวที่บ้านเหมือนกัน
กลัวที่บ้าน
เพราะว่าเป็นหลานชายคนเดียวหนูโตมากับยาย
โอเค
อ่าฮะ
แล้วเขาก็คงคาดหวัง
ว่า
อืม
หนู
เราจะได้ไปทำงานทำการมีลูกมีลูกให้เขา
เออว่ามีลูกบวชให้เขา
โอเค
นั่นนี่แล้วก็โอเคโอเคเข้าใจแต่ท้ายที่สุดแล้วอะลึกๆแล้วมันเราคือชอบอะเรา
อ่า
มันฝืนมันฝืน
มันมันฝืนมากพี่จนมหกอะหนูย้อมผมสีทองแต่เป็นผมสั้นนะ
อืม
สีทองแล้วก็ทาเล็บคนละสีออกจากบ้านตอนปิดเทอม
อืม อืม
แม่ก็ถามว่าทำไมทำแบบนี้
อืม
ทำไมแต่งตัวแบบนี้
เราบอกว่า
หนูบอกว่าหนูก็นั่งร้องไห้เลยนะแล้วหนูก็บอกว่าขอโทษนะแม่แต่หนูอะเป็นอย่างที่แม่ให้เป็นไม่ได้
อ่า
หนูอยากเป็นในสิ่งที่หนูอะอยากเป็น
อ่า
อืม
ก็ทะเลาะกัน
พ่อล่ะพ่อ
หนูไม่มีพ่อตั้งแต่เด็ก
อ๋อไม่มีพ่อเลยเด็ก
อืม
เออหนูไม่หนูไม่ครอบครัวหนูไม่มีใครประสบความสำเร็จกับผู้ชายเลย
อยู่อยู่กับแม่อย่างเดียว โอเค
ใช่
ต้องแยกย้ายเลิกลากันไป
ถูกต้องก็เท่ากับว่าหนูโตกับมาผู้หญิง
กับกับ
ผู้หญิง
ทั้งหมด
ยายกับแม่
ล้วน
ยายแม่ป้านะ
อืม
น้อง
อืม
อืม
สาว
อืมอืมใช่นั่นแหละ
อืม อ่า
ก็ขอโทษแม่ไปแล้วก็เบาซอฟตัวเองลงเพราะมันเป็นช่วงม
อ่า
หก เราก็กำลังจะเข้ามหาลัยแล้วอืม
จะเข้ามหาลัยซึ่งทำกู้
อืม
อืมอืม
แล้วอะไรเสร็จแล้ว
ไปคิดมาติ้งไปติ้งมาอ่ะกรุงเทพถ้าเราเป็นกระเทยที่กรุงเทพเราจะขำปะวะเพราะว่าเราก็ไม่ได้สวยแบบ
อ่า อ่าอ่าอ่า
เราก็ไม่ได้ขาวผมเราก็ยังไม่ได้ยาวถ้าเราไปเป็นกระเทยที่กรุงเทพแล้วแบบมาเมืองหลวงอ่ะเขาจะมองว่าเราตลกไหม
อ่า
อืม
เอาวะช่วงนี้เกย์มันกำลังมาเป็นเกย์ดีกว่า
เป็นเกย์แม่งก่อนเลย
ปีหนึ่งเปิดตัวเองเป็นแก
โห ขายดีเหรอ
มันง่ายสุดๆไปเลย
จริงเหรอ
จริงเหรอ
มันที่สุดพี่โยแบบคือหนูเข้ามาใช่ปะเป็นเกย์แล้วหนูก็งงมากเลยอะว่ามีคนเข้ามาคุยกับหนูหนูรับมือไม่ทันเพราะว่า
เราไม่คิดว่าใครจะมีใครคนมาเข้ามาคุยกับเรา
ใช่เพราะว่าใน Facebook และ ไฮไฟ สมัยก่อนคือหนูเป็นแต่งหญิงไง
อืม
พอหนูแต่งเกย์เกย์มัน add มาเว้ยคุยกันอยู่กรุงเทพโอ้ง่ายเลยเจอกันตลาดนัด
อ่า
แต่งเกย์คือแต่งยังไงอะไม่รู้จักเลยอ่ะ
แต่งบอยนี่นี่ไงนี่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 
เป็นอะไร ตบปาก
นี่นี่
แม่งเลยดอก
นี่ไอ้เหี้ยมึงอะคือ role model
ของการแต่ง
เออ
role model
เกย์
เออ
งานแต่งเกย์
เออ
เสื้อต้องเป็นรูรูแขน
เออแขนต้องกุด
สั้น
เออ
ชอบถอดเสื้อถ่ายโชว์ซิกแพค
ใช่
ๆกระดุมถ้ามีต้องปลดเยอะ
สป
เออเออ
สปีโดหนึ่งอย่างเงี้ยเออเหี้ย
เออ นั่นแหละก็
เหี้ยถามแต่งยังไง
พี่มันแบบคนเข้ามาเว้ยคุยคุยรู้สึกดีเว้ย
อืม
จนได้มีเพศสัมพันธ์แบบจริงๆอ่ะคือตอนปีหนึ่ง
ก็คือมีแฟน
ไม่ใช่แฟนด้วย
ไม่ใช่แฟนด้วยคุย
เราอยากลอง
อืม
เราบอกเขาเลยเหรอคุยกันมานานไหม
ก็ไม่สองวัน
ก็แบบปึบปับปึบปับ
คืออยากลองอ่ะคือมันเป็นแบบเฮ้ยอยากลองอ่ะน่าลองจังเลยก็คือเรา
โอเค เราก็บอกเขาตรง
เออเขาก็ชวนเราไปห้องเขาก็มีอะไรกับเราด้วยการสอดใส่หนูเป็นลับตอนนั้นเจ็บมากเจ็บสุดๆขอเยี่ยนะก็ใหญ่หาย
ๆอ่า
เลือดไหลมีไข้เขาต้องเอายา
วาย
คุณคุณ
พารามาให้กินอ่ะ
คุณคุณนะคุณคุณไม่โยเลือดไหลมีไข้
คุณคุณกูไม่ของกูเลือดไม่ไหลแต่แต่ไข้ขึ้นสุดฤทธิ์ มันเหมือน
ไข้ขึ้นจริงนะ
ไข้ขึ้นไข้
กลับบ้านร้องไห้
มัน
ขึ้นเลย
อ่ะ
ทรมานนะ
มันทรมานเจ็บจนไข้ขึ้นอ่ะอีห่ามันแบบ
มันทำอะไรไม่ได้แต่มันมันปวดแค่ตรงเนี้ยแต่มันร้าวไปทั้งหมดอ่ะ
ลาวไปหมดเดินไม่ได้
เหรอ
เออมันแบบ
เลยก็ที่เขาชอบล้อแบบเดินขาถ่างถ่างจริง
อ่า
แล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้ยอีดอกครั้งเดียวพอไม่ไหวละ
โอเค
ไม่ไหวละแต่ความมันเกิดขึ้นอีกรอบในหนึ่งอาทิตย์ต่อมา
พอแผลมันเริ่มดีขึ้น
อืมจนเราเราก็ไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกอะไรแล้วแต่อันเนี้ยกับคนอื่นกลายเป็นว่าอีดอกสนุก
อ่า รอบนี้ลื่นเหรอลื่นลื่นไหล
ดี
ลื่นไหลไปเลย
เจลเล็กหรือเปล่า
โอเค
ไม่ใหญ่มากอีนี่ก็ใหญ่
หรือว่า
สะใจมากเออหนูก็เลยรู้สึกว่าอ๋อพอมันเปิดประตูแล้วมันก็รับคนอื่นเข้ามาได้อ
อ๋อีโอเค
กได้อีกเลยเลยอ๋อช่วงที่เป็นเกย์ช่วงที่เป็นเกย์หนูก็ลองลุกด้วยนะทั้งลุกทั้งรับลองหมดเลย
อ๋อระหว่างนั้น
อืมแล้วก็ไปเที่ยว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 ถือมาม่ามาเข้าไปในห้องสูบบุหรี่
อ่า
อ่าฮะ
แอปแอปรัชดาผับเก้ง
อ่าอ่า
มาม่าที่ถืออยู่กับมือร้อนๆเนี่ย
อ่า อ่า
อืม
เพื่อนอยู่ข้างหน้าตกกระจายเพื่อนกรี๊ด
อ่า
เพราะสิ่งที่เราเห็นคือเห็นอะไรวะ
เป็นไร
อีคนที่เราเคยลุกกับอีคนที่เราเคยรับให้อ่ะมันมาคบกัน
มัน มันครบ
อ้าวสหวัดดีแล้วเราไม่รู้จะทักใครก่อนอ่ะก่อนอะไรกันแล้วก็เดินออกไปเลยแล้วก็ร้องไห้
อันนี้คือ
อันนี้คือร้องไห้เจ็บใจน้อยใจในโชคชะตาของตัวเองที่ว่าทำไมเขาถึงไปคบกันก็เกิดคำถามในหัวว่างงเกิดอะไรขึ้นจนแค่สองวันนะที่หนูงงร้องไห้อีกวันหนึ่งอะ
เปลี่ยนเป็นกระเทยเลยเหรอ
เป็นกระเทยเลย
เป็นกระเทยเลย
หรอ
หนูคิดว่าหนูมีความสุขที่ไหนความสุขของหนูอยู่ตรงไหนความสุขหนูคืออะไร
อืม
หนูต้องเป็นตัวเองหนูต้องมีความสุขอีกสองวันหนูทาปากสีบานเย็นและทาตาบล็อกดำอีโมของหนูเหมือนเดิมไปมหาลัยแล้วเพื่อนทั้งชั้นคืองงมากว่าเฮ้ยอีตูนอี
อืม
อยู่
ตูนเป็นอะไร
อยู่ดีๆจากเก้งเป็นอีโมเป็นกระเทยเลย
เป็นเลยกลับไปเป็นเป็นตัวเองเลยทุกคนงงและแม่มากรุงเทพ
อืม
แล้วแม่ก็เห็นในสภาพที่หนูใส่กระโปรงแล้วก็แบบทาปากแต่งตาอะไรเงี้ยเขาไม่พูดอะไรเลยแล้วเขาก็แบบคิดถึงนะ
เนาะ
แล้วหนูตกใจมากอะว่าแบบ
อยู่ดีๆมา soft เฉยเออ
เออแบบเอ้ยเขารับในสิ่งที่เราเป็นแล้วอะ
อืม อืม
อืม
แบบรับในสิ่งที่เราเป็นจริง
โดยที่ไม่เคยบอกไม่เคยส่งรูปไม่เคยเขาไม่น่าจะเคยเห็น
ๆไม่เคยไม่เคยบอก อืมเสร็จปุ๊บปีสี่แม่ก็บอกว่าเออญาติจะบวช บวชพร้อมญาติไหมจะได้จัดงานทีเดียวกันไปเลย
อ่า
หายใจลึกๆเข้าสองทีแล้วบอกได้ก็คืออยากทำให้อยากทำให้เขาอ่ะเขายังไงเขาคาดหวังเรามาตั้งแต่เด็กแล้วเราเป็นหลานชายคนเดียวอ่ะ
แล้วช่วงนั้นเราก็ไม่ได้มีอะไรที่จะ
อืมอืม
ไม่ได้มีอะไรจะเสียแต่เราก็แต่งหญิงแล้ว
เออ ก็
อืม
อืมเราก็ไม่ได้มีอะไรจะเสียก็
จัดจัดให้มันจบจบไป
เออให้มันจบดีกว่าแบบทำงานแล้วเราต้องมาห่วงนู่นห่วงนี่
อ่า
อืม
หนูก็บวชให้เขาหนึ่งอาทิตย์ออกมาโกนหัวใช่ปะหนูย้อมผมสีทองแล้วก็แต่งหน้าแรงกว่าเดิมแล้วยิ่งแรงกว่าเดิมอีกเพราะหัวโล้น
แล้วก็ถ่ายรูปถ่ายรูปลง
ถ่ายรูปถ่ายไปเรื่อยแต่มันแปลกมากพี่พีทมีผู้ชายแท้มาจีบว้าววะ
ของมันวาว
ตั้งแต่ที่เล่ามาไม่เคยมีอะไรกับชายแท้เลย
อ่าใช่
ตั้งแต่ตอนป หก
ก็คือ
อ่า
เออ
เกย์อะไรเงี้ยเรื่อย
เกย์มาตลอดแล้วก็เราก็ห่างหายไปชายแท้มาจีบก็คุยกันไปสักพักจนมีอะไรกัน
ๆแต่ยังไม่ได้เป็นแฟนไม่ได้นับเป็นแฟน
เขาไม่ได้ขอเป็นแฟนใช่
แต่คุยกันนาน
คุยกันนาน
อืม
และหนูว่าเป็นกระเทยที่เข้าไปในชีวิตเขาอะคนแรกอืมแล้วเขาก็เลยแบบงงๆทำไม่ค่อยถูกไม่รู้จะไปทางไหนเวไหนอะไรยังไง
อ่า
แล้วเขาทำเวไหนให้เราอ่ะ
เอาภายนอก
อ๋อ
ภายนอกภายนอกหนูทำภายนอกให้เขาเพราะเพราะว่าเขาก็ไม่กล้าให้หนูทำให้
ภายนอก โอเค อ่า
ใกล้เขา
เขาไม่กล้าสอดใส่หนู
อ่า
มันไม่รู้ว่าจะต้องยังไงต่อเขาก็ทำแบบว่าเคอะเขินไม่รู้จะอะไรยังไงต่อกับหนูหนูเหงามากจนว่าช่วงนั้นมันมีแอป
อืม
BeeTalk
อืม
อืม
แอปพลิเคชัน BeeTalk หนูก็ลองโหลดมาเล่นตอนที่ไม่เคยโหลดมาจนนัดได้เกย์
อืม นัดได้อ่า
นัดได้กับเกย์แต่เราแต่เราเป็นภาพกระเทย
แล้วหนูก็ ใช่ภาพกระเทย
อ่าฮะ
แล้วหนูก็ไปมีอะไรกับเกย์
โดยที่เราเป็น
กระเทยเสร็จปุ๊บได้กันเสร็จหนูมานั่งคิดว่าหนูชอบถามว่าเรามีความสุขจากอะไรหนูย้อนกลับไปตอนที่หนูเป็นเกย์อะแล้วหนูมีอะไรกับเกย์ช่วงนั้นหนูมีความสุขมาก
อืม
อืม
ซึ่งเราก็เลยติ๊งว่าหนูอะชอบแต่งหญิงและชอบเกย์หนูก็เลยดำเนินแนวทางของคำว่า I love กระดอเก้ง
I love กระดอเก้ง
แต่ตอนที่หนูอะบอกบอกกับตัวเองว่าหนูชอบเกย์อะหนูก็มีความคิด
ยาก
แล้วเราจะหาจากไหน
อ่า
โอ๊ย
เก้งไหนจะมาเอาลุกลุกแบบกูลุกแบบกู
เราจะมาเอาเรา ไปอีท่าไหนไม่รู้อยู่ดีๆดังได้ออกรายการทีวีหนูนะพี่พายไก่เอ่อพาหนูไปออกรายการคบตุ๊ดไม่หลุดเทรนหนูก็เลยเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมานิดนึง
อ่าฮะ
เออรายการคบตุ๊ดไม่หลุดเทรนก็เลยทำให้หนูอะรู้จักในวงกว้างของความเกย์
อ่าโอเคใช่
เกย์ก็เลยรู้จักหนูว่าอีเนี้ยคือหนึ่งใน
อืม
host ของรายการนี้
อืม
อืม
เสร็จปุ๊บหนูเลยรู้สึกว่าอ่ะโซเชียลเนี่ยมันต้องทำอะไรได้หนูเลยเปิดช่อง YouTube ของตัวเองคนเดียวก่อนเป็นช่องแต่งหน้าอย่างเดียวหนูดังจากใน
อืม
Facebook อ่ะคือหนูแต่งหน้าแรงแต่งตัวแรง
อืมอืม
หนูก็เลยทำคลิปคลิปหนึ่งโดยการเปิดหน้าจอโน้ตบุ๊กอะขึ้นมาแล้วก็ถ่ายจากตรงนั้นอะกลายเป็นว่าคนชอบเว้ยแบบแสนสองแสนสามแสนวิวหนูก็รู้สึกว่าเยอะจังคนเข้ามาดูเยอะจัง
อืม โอเค
อืม
หนูก็เลยเอ้ยอยากทำอะหนูก็เลยตัดสินใจเปิดช่อง YouTube ขึ้นมาแล้วก็ได้มารวมตัวกับเพื่อนๆในฮิวีไปฮิวีมา
อืม
จนว่าอีรายการเนี้ยมันดัง
อืม
มากๆมากๆเพราะว่าหนูอะคือตัวหนูที่ครีเอทีฟเขาคิดขึ้นมาอยากให้หนูเป็นคนที่แบบกักขระ
อืม
ตลกแบบด้วยพฤติกรรม
อ่าอ่าอ่า
เพราะหนูเป็นคน energy ล้น energy เยอะพูดอะไรหนูอยู่ไม่ค่อยนิ่งอะไรแบบเนี้ย
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
อันนี้คือในหิ้วหวี
ใช่แต่
อ่าฮะ
ไม่แต่ตัวตัวตัวจริงมันก็เป็นอย่างนั้นเว้ย
ชื่อจริง เออหนูก็เป็นอย่างนั้นแหละ
ตัวจริงก็เป็นอย่างนั้นตัวจริงก็เป็นอย่างนั้น
หนูก็เลยรู้สึกว่าเออหนูมีชื่อเสียงมากขึ้นแบบไวมากๆพี่โย
อืม
อืมพอหนูมีชื่อเสียงปุ๊บหนูก็เลยบอกกับทุกคนว่าหนูอะชอบเก้งแล้วกลายเป็นว่าทุกคนรู้ว่าหนูชอบเก้งหมด
แล้วมีเข้ามาปะ
ก็เข้ามาเลย
เรื่อยๆเลย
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 ว้า
เรื่อยๆเลย
เอาไงมึงอะมึงอะยังไงเอามึงอะยังไง
นั่นแหละพอเอาจริงๆนะ
ยังยังไงมึงอยากให้กูยังไง
มึงลองไหมล่ะลองไหมล่ะ
ลองเลยมึงที
อ๋อ อ๋อ
ลองอะไรนะ
ใช่
ลองกับน้องกูไหมล่ะ
มึง ลองกันได้เลยเหรอ
เอ้าไอ้เหี้ยทำไมก็เห็น
มึงเป็นนายหน้าเหรอมึงเป็น
ก็เห็นมึงก็เห็นมึงยังลองเพียบเลย
ถ้าเรา ไม่พี่โยเอ้ย
ไอ้เหี้ยนี่ก็ลองไปเรื่อยเหมือนกันนะ
พี่โยถ้าเราลองเราไม่ชอบเราก็บอกไม่ชอบได้
เออ
เออยังไม่เคยลองเกิดกระเทยเลยนะ
เออไม่เคยลองเลย
เออ
เพราะลองอาจจะแบบเจอความสุขนะลุกได้หรือเปล่าเราลุกได้หรือเปล่า
ได้หมด
เออ
<laughs> ผมก็บอก
เออ
โดนล้อว่าเป็นต้นโดนบูลลี่ป่ะ
อ๋อโดนสิ
เราเราเป็นสายแบบ
อืมอืม
โวยวายตบตีเขาหรือว่าเราเป็นคนโดนมาก่อน
หนูเป็นเด็กเนิร์ดมากตั้งแต่เด็กเป็นหัวหน้าห้องอืมโดนแกล้งหนักมากแบบโดนลากกับถนนอะ
หรอ หรอ
ผู้ชายอะขาเป็นรอยหมดเลยอะแม่ก็ถามว่าทำไมไม่สู้คนหนูสู้ใครไม่เป็นหนูไม่เคยตบใครเลยไม่
มิกคือประมาณนั้น
อ่า
เคยไม่เคยไม่เคยมีเรื่องราวตบตีเกิดขึ้นกับชีวิตหนู
แล้วก็โดนมาตลอดจนเพิ่งหลังๆเพิ่งเพิ่งเลิกโดนตอนยุคยุคนี้ป่ะต้น
อืม อืมใช่ ค่ายลูกเสือให้หนูถอดเสื้อออกเอาเอารองเท้าอะปิดนมไว้แล้วก็ยืน
ใคร กู
ครูพวกทหารตำรวจหรืออะไร something แหละแล้วก็แบบให้หนูยืนอะขึ้นว่าแบบใครเป็นกระเทยอะไรเงี้ยซึ่งมัน
อ่า ต้องต้องการอะไรวะอย่างเงี้ยคือแบบไม่
เหมือนเหมือนต้องการให้คนกลุ่มของเขาอะขำเรา
คือ ใช่ให้ดูให้เราเป็นดูเป็นตัว
อ่า
ดูตลก
ตลกคือมันมันยังมีคนประเภทนี้อยู่นะ
มีอยู่มีอยู่มีอยู่
คือมันมันคือความเฟะอะของระบบอะแทนที่คนดีๆจะได้มาเป็นคนสอนคนกลับกลายเป็นคนที่แบบเละๆ
อืม มันมาเหยียดมา
หนู
เทะๆกลาย
เหยียด
ว่า
มาเป็นครูอย่างเงี้ย
เหยียดเพศเหยียดเพศไปเลย
เขาใช้อำนาจเหมือนเขาโดนอำนาจมาแล้วเขาใช้อำนาจกับคนที่ต่ำกว่า
เออ
อ่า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 
อืมแล้วเราก็ไม่มีทางสู้อยู่แล้ว
มันเขา เหยียดเหยียดเพศ
แต่แต่ในสมัยนี้มันก็คงจะน้อย
อืม
มันน้อยลงเยอะแล้วเพราะว่า
ลงเพราะว่าเพราะมันมันก็จะถูกถ่ายวิดีโอแล้วมันก็ถูกโพสต์แล้วพวกนั้นก็คือโดนเฉ่งไปไง
ไม่กูว่าสมัยนี้คนน่าจะเข้าเข้าใจเรื่องเพศเยอะขึ้นมากแล้ว
อืม
มึงเข้าใจเยอะขึ้นด้วยแต่ก็จะมีพวกแบบงี่เง่างี่เง่าอย่างนั้นเยอะมากด้วยจริงๆที่
อ่าใช่ใช่ใช่ อาจจะคนเก่าคนแก่ที่เขายังติดอะไรอย่างนั้นอยู่มันก็อาจจะมีได้
ใช่ มันมันไม่ใช่ว่าแบบว่าอุ้ยสังคมเดี๋ยวนี้แม่งเปิดหมดแล้วแล้วแบบทุกคนคือเป็นคนแบบ
อืม
enlight แบบอีเหี้ยแบบดีหมดไม่ไม่ก็
อ่า อ่านึกออกนึกออก
พวกควายควายก็ยังมีเยอะ
อ่าเราพูดถึงตอนนี้ทุกวันนี้งานอ่ะเป็นไงบ้างทำทำทำอะไรบ้าง
ตอนนี้หนูทำ Alie Blackcobra เป็นช่องของของหนูเองคือจะเน้นแบบแต่งหน้ากับไลฟ์สไตล์
อืม
อ่าฮะ
อ่ะฮะกับหิ้วไปหิ้วมา อันนี้ก็คือจะเที่ยวกับกลุ่มเพื่อน
รวมๆกัน
แล้วก็ทำธุรกิจค่ะชีคอสเมติกกับกลุ่มเพื่อนเหมือนกัน
อืม
ชี้ที่ทำกับนัด
ฉีดเนี่
ใช่เหมือน
ที่ทำกับนัด
ยสี่คนเลย
กันค่ะสี่คน
สี่คนเลย
มันหนูรู้สึกว่าเราสี่คนเป็นอะไรที่มันแตกต่างกันมา แต่มันเสือกมาลงตัวกันอะ
อืมทั้งที่
อืม
มันมันแตกต่างกันมา
ทำใกล้กันหมดเลยนะแต่งหน้าทุกคนเลยใช่ไหมแต่งหน้าทุกคน
ใช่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  เชื่อป้าหนูไม่เคยคิดว่าหนูว่าเป็นคนสาวปาร์ตี้หนักมาก แล้วก็เพื่อนหนูก็มีสไตล์หนู
อืม
อืม
หนูไม่เคยคิดว่าในชีวิตหนูจะต้องมาสนิทกับนิสาซึ่งมันคนละสไตล์กัน
อืม
คนละแบบเลย
แบบคนละแบบมา แต่ว่าพักหลังนิสามันปรับตัวแล้วมันมาเที่ยวละเออรู้สึก
เออ มันซ่าละ
อ๋อเหรอ
ว่ามันต้องใช้ชีวิต
ต้องใช้ชีวิตบ้างเดี๋ยวมันจะแก่ตายยังไม่ได้ใช้เลย
ใช่ถูกต้องนั่นแหละ ก็รู้สึกว่าดีใจที่ว่า มีเพื่อนแล้วก็ยังอยู่มาถึงตรงนี้ได้สี่ห้าปีแล้วค่ะที่ทำตรงนี้มามีความสุขเกือบทุกปีบางปีก็ไม่มีความสุข
นะมันก็มีเรื่องบ้างอะไรบ้าง
อืมใช่
ตามปกติทำงานด้วยกัน
อยู่มี เหนื่อยเหนื่อยเพราะว่าหนู present ตัวเองว่าหนูเป็นตัวของตัวเองแบบไม่ได้แคร์ใคร
อืม
อืม
พอมันไม่ได้แคร์ใครอ่ะมันก็จะมีกลุ่มคนที่ไม่ได้แคร์เราเหมือนกันเราเป็นคนที่โดนรักไวอ่ะพอฮิวีอ่ะมันมันดังปุ๊บคนรักหนูไวมากรักรักรักอุ้ยเนี่ยเป็นตัวของตัวเองรอดเราก็ proud ที่เรารู้สึกว่าคนชอบในความเป็นเรา
อืม
พอเรามาโดนด่าแรงๆเงี้ยเรารับมือไม่ทันพี่พีทแล้วหนูเป็นคนไม่สู้คนอย่างที่หนูบอก
อืมใช่ อ่าใช่
อืม
อืมหนูเป็นคนที่พูดอะไรไม่ค่อยคิดด้วยนี่รู้เลยว่านิสัยตัวเองเป็นยังไงต้องมีคนรอบตัวสอนเยอะๆหนูเลยถึงรู้สึกว่าคนสอนหนูมากพอละจนหนูอ่ะยี่สิบเจ็ดอ่ะหนูโตดีกว่าหนูเป็นโรคด้วยคำว่าเอ่อมันชื่อโรคว่า hyperventilation
อืม
ถ้าสมมติหนูรู้สึกว่าคุยกับพี่สองคนแล้วหนูอึดอัดอ่ะหนูไม่สามารถนั่งอยู่ตรงนี้ได้เลย
อืมอืม
หนูต้องออกไปจากตรงเนี้ยที่ไหนสักที่เพื่อไปหายใจ
อ่าอ่า
อืม
หนูเคยเป็นหนักมากจนหัวใจเต้นเร็วแบบสองร้อยกว่า
อ่า
แบบ แบบจะชักอะ
อ่า
อืม
จนต้องมาฉีดยาหาหมอจิตแพทย์ครึ่งปีคิดว่าตัวเองอะยังไงก็ไม่มีชีวิตรอดพี่นัทแค่โทรมาฮัลโหลมึงทำอะไรร้องไห้เลยไม่รู้ว่าร้องทำไมแต่ร้องออกมาก่อนหลังจากโดนกระแสทั้งหมดอะนะแล้วก็บวกกับเป็นโรคด้วยอีก
อืม
เวลาโดนถ้าโดนครั้งหนึ่งมันจะแบบนี่โดนโดนโดนกี่ครั้ง
สองรอบค่ะ
สองรอบ
สองรอบก็คือ
รอบสองจะทำจะรับมือได้ได้ดีขึ้นใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เหมือนเดิมเหรอ
รอบ
มันมันเพราะมันในปีเดียวกันอ่ารอบแรกคือเรื่องแกงเขียวหวานค่ะ
รอบแรกคือเรื่องอะไรอ่ะรอบแรกคือเรื่องอะไร
อ่า
อ่า
อือฮึที่หนูอ่ารอบสองคือเรื่อง
รอบสอง
Lady Gaga
โอเค
อือฮึนั่นแหละเออหนูโดนตอนแรกหนูจำไม่ได้ว่ามกราหรืออะไรและอีกพักหนึ่งหนูโดนเมษาเลย
อืม
ขึ้นเทรนด์สองรอบพร้อมกัน
อ๋อ Twitter
หนึ่งเท่านั้นตัวที่หวีครั้งที่สองอ่ะหนูโทรบอกแม่ว่าหนูไม่ไหวแล้วหนูไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วหนูอยากไปที่ไหนสักที่กลับบ้านหนูอยากกลับบ้านให้แม่มารับร้องไห้กลับบ้าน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 เดี๋ยวนี้หนูปิด
อ่า
social detox อย่างไม่อยากรับรู้อะไรเลยพี่โยหน
อืมู
จะเป็นบ้าตาย
ต้องลองเหรอโยมต้องลองทีมัน
จากคนที่มีความมั่นใจอะอะ
มัน คือไอ้นี้สมมติว่าคนด่าหนึ่งคอมเมนต์อ่ะมันตอบกลับได้มึงโดนสักสองหมื่นมึงตอบกลับไม่ทันไม่มีทาง
นี่
แสน
แสนกว่าไม่ทัน
แสนเกือบล้าน
ไม่ตอบกลับยังไงก็ได้แต่รับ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 
อืม
เราอะไม่ concentrate กับข้อความที่ชมเราหรอกเราจะ concentrate กับข้อความที่ด่า
ใช่แต่จริงเลยเพราะว่าบางทีแบบแค่โดนอันหนึงที่ที่เป็นแบบเชิงลบปุ๊บอะก็กูก็
มึงมึงก็หน่อยๆละ
ก็นอยแต่นอยนอยในทางที่แบบว่าเออกูจะปรับตัวยังไงดีวะกูจะทำยังไงดีวะ
อืม
แต่บอกคนดูก่อนนะเผื่อคนนี้เขาเขาเกลียดมาดูตูนจะบอกว่าตูนรู้สึกผิดจริงกับสิ่งที่ตูนทำลงไปแล้วตูนก็คิดตามตลอดเสมอแล้วตูนไม่โทษใครเลยตูนขอบคุณด้วยซ้ำที่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเลย
อืม
อืม
เลยทำให้เป็นตูนทุกวันนี้
อืมใช่
ที่ถูกขัดเกลาขึ้นมา
อืม อืม
ทุกคนต้องพลาดอ่ะกูก็เคยพลาดแต่มึงอาจจะพลาดบ่อยหน่อยโย
หนูแค่มองที่เสียบบิลบิลไฟฟ้าประปาหนูรู้สึกว่าสิ่งสิ่งนี้ทำให้หนูตายได้หนูเก็บของมีคมทุกอย่างออกไปจากในห้องหนู
เพราะเสียวกลัวแบบเดี๋ยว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 ทำอะไรตัวเอง
ใช่ใช่ใช่หนู
มันดาวมาก
สุด
โอ้ดาวมึงดาวนะสุดสุดสุด
สุดสุดพี่มันมันเยอะมันหนักมันรับมือไม่ไหวจนหนูไม่ทำอะไรเลยงานหนูก็ไม่ทำอยู่เฉยๆกินยาสาตัว
อืม นอนเฉยๆผ่านไปประมาณสักเดือนนึง
แต่ก็ยังทำหิ้วหวีอยู่นะเพราะว่าตรงนั้นน่ะถ้าหนูไม่ทำมันหนูคงหายไปเลยแต่ว่าช่องหนูอะไรหนูไม่ทำอะไรเลยแบบไม่มีความ
อ่า เป็นเป็นเวลานานขนาดไหนที่ทำงาน
หนึ่งปี
ปีนึงเลยเหรอที่ไม่อัปเดตในในของตัวเองเลย
หนึ่งปีค่ะ อ๋อไม่อัปเดตบ้างแต่ว่าไม่มีความสุขเลยที่ทำ
อ่า
ไม่มี
ทำ
อืม
ความสุขเลยระแวงสวัสดีค่ะจากเมื่อก่อนแบบเฮ้ยมึงอีดอกเดี๋ยววันนี้กูแต่งหน้าให้ดูมันแตกต่างแฟนคลับทุกคนรู้หมดว่า
ไปอย่างนั้นอ่ะ เป็นเบาไปเลยอ่า
เปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือไปเลยความมั่นใจหายคือกลายเป็นความกลัวมาแทนอะเนาะ
แล้วทุกวันนี้ทุกวันนี้กลับมาเหมือนเดิมยัง
ทุกวันนี้หนูยืนยันความเดิมว่าหนูเหมือนเดิมแต่แบบใหม่
โอเค
อืม
หนูมีความสนุกกลับมามากๆแล้ว
โอเคก็ยังอีดงอีดอกที่อะไรอยู่มีอยู่มีอยู่
สุดๆแต่ว่าใช่เราก็ต้องนั่นแหละ
เวลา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 จะพูดอะไรก็อาจจะแบบ
ก็คิด
คิดคิดก่อนคิดก่อน
อันนี้หน่อย
คิดนิดนึงก็ก็ต้องคิดเพิ่มขึ้นมาแหละจริงๆคือคิดว่าหลายๆคนอ่ะเด็กจนโตอ่ะมันจะมีจุดหนึ่งมันจะค่อยๆได้เรียนรู้กันมาเรื่อยๆนั่นแหละแม่งแต่ก็ต้องก็ต้องคิดก่อนกูก็เคยเคยแบบเคยพูดแบบพูดไม่คิดพูดอะไรอย่างเงี้ยบางทีหลุดปากบางทีจงใจโกรธแล้วอยากจะพูดอย่างนี้ก็มีแต่สุดท้ายพอผ่านมาปุ๊บพอจุดหนึ่งที่มันโตปุ๊บมันจะรู้สึกว่าเออไม่เอาไม่อยากไปทำละอะไรอย่างเงี้ย
ยุคนี้มันง่ายมากขึ้นเพราะว่าโซเชียลมีเดียหรือช่องทางออนไลน์มัน
อ่าฮะ อือฮึ
มันพูดได้แรงขึ้นพอพูดได้แรงขึ้นเวลามันมีอารมณ์กับมันอ่ะมันอาจจะหลุดอะไรสักอย่างหลายๆอย่างได้ที่มันจะจะฆ่าเราเองได้อะไรเงี้ย
อือฮึ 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 ทุกวันนี้หนูจัดการกับคอมเมนต์แย่ๆแบบอ่านคิดตามใช่ไหมเราใช่แบบนั้นไหมใช่ไม่ใช่ถ้าใช่ยอมรับไม่ใช่ลบยอมรับก็ลบไม่ยอมรับก็ลบ
อืม
ถือว่ารับรู้แล้ว
ถือว่ารับรู้แล้วจากตัวเองแล้วเราก็เดี๋ยวจะคิดเองว่าเราจะทำยังไงอืมนั่นแหละแค่นั้น
อ่ะโอเคก็วันนี้ก็รู้เรื่องตั้งแต่เด็กยันโตนะ
ฮ่า เออ
คือ
คือคือปกติกูจะให้แบบตอนจบจะให้ฝากฝากหน่อยแต่กูว่าอันเนี้ยฝากมาเยอะแล้วฝากมาเรื่อยๆแทรก
เออ
ใช่ใช่
ฝากมาตลอด
ยังไงฝากไปด้วยครับฝากเชียร์ให้อีโยกับไอตูนเยอะ โอเคไปลาไปก่อนเจอกันเทปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีฮะ หนูลืมเล่าไปอ่ะว่าหนูเคยแบบมีอะไรกับทอมกับกระเทยด้วยนะ
จบการทำงานจบการทำงาน เฮ้ย
เออหนูคือ queer
หนูเป็น queer
ใช่ใช่
ขอขอทอม
เขาเข้ามาจีบหนูแล้วและเขาเหมือนเกย์ทอมสมัยนี้เหมือนเกย์กันเยอะนะ
อืม
ก็เลยชวนกลับบ้านจูบกันหนูก็ลองจับนมเขาอุ้ยขนลุกจังเลยแล้วเขาก็เอามือมันจับโอ้ยหนูตกใจเว้ยเฮ้ยตอนแรกนึกว่าจะจูบกันอย่างเดียว
นะ
อืม
แอนไปเลยดอกแอนระแนงสู้มือมันดิ
ผมว่ามีแหละเออมีบ้างแหละ
มึงกูงงมากเลยเดี๋ยวนี้ไฮบริดกันไปกันมากูงงไปหมดแล้วเนี่ยจะลองหมดเลยเห
ใช่ไหม
แบบใหม่แม่
รอ
แบบใหม่ต้อง explore
เราไม่รู้จะตายวันไหนอีดอกเอาไปให้หมดก่อน
X
และเคารพทุกความรักของทุกคนค่ะทุกความรักทุกรูปแบบเป็นสิ่งสวยงามหมด
อืม